ดึงๆแบบนี้ จระเข้กัด เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูแม่น้ำเขาสมิงกันนะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่บ้านของพี่เอง แต่ก่อนที่จะไปเราจะไปหาขนมมากิน เดี๋ยวไปซื้อขนมก่อน ซื้อมาทั้งหมดสี่อย่างก่อนเป็นปาร์ตี้ที่ยังไม่เคยกินปังพริกเผาจ้า แล้วก็มีอันนี้ ป็อกกี้รสมัทฉะชาเขียวทุกคน มีเครื่องดื่มแมนซัมนี่แล้วก็มีน้ำมาด้วยและอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันกับปีโป้กัมมี่เอออันนี้ยังไม่เคยกินเลยนะเรายังจะกินมากกว่านี้อันนี้เราแค่ซื้อคร่าวๆนะ <laughs> ทั้งหมดอันนี้ราคาที่ซื้อมาก็หกสิบบาทเดี๋ยวเราไปหาที่กินแถวแม่น้ำเขาสมิงกันเลยไป ตอนนี้เราก็มาถึงแม่น้ำเขาสมิงแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูคร่าวๆกันก่อน ก่อนหน้านี้คือน้ำท่วม น้ำท่วมแบบน้ำท่วมเยอะเลยนะเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดู ก็ขอบคุณภาพด้วยนะเอาภาพเขามาใช้อ่ะมาดูแม่น้ำเขาสมิงกันก่อนโอ้โหตรงนั้นเป็นสะพานที่เราเพิ่งขับข้ามมาเมื่อกี้นี้นะ และนี่ก็คือขนมที่เราซื้อมาเราก็จะเอามากินใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มีตลาดนัดเล็กๆอยู่แถวนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนกินอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปกินอันนู้นกันต่อ เพิ่งเริ่มตั้งนะก็มีไม่ได้เยอะมากเดี๋ยวเราไปหาที่กินแถวนู้นกันไหม ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นจุดชมวิวใช่ไหมแอดเขาสมิงนะกปภรักชุมชนตอนนี้เราก็หาที่นั่งกินของเราได้แล้วนะก็จะร่มนิดนึงบรรยากาศก็คือเงียบเหงานะไม่มีใครมาเลยก็จะมีพื้นที่ให้นั่งแบบนี้นะแล้วก็จะมีการเว้นระยะเอาไว้ให้ด้วยเรามากินขนมที่เราซื้อกันมาเลยดีกว่าเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูเลยนะ ซื้อมาแค่สี่อย่างก่อนนะเพราะเรารู้ว่าที่นี่ก็มีของกินเหมือนกัน <laughs> โอเคนี่นะก่อนที่เราจะกินเราก็ ฉีดนิดนึง เป็นวิตามิน water นะ อันนี้จะจืดไหม พลังงานศูนย์น้ำตาลศูนย์ไขมันศูนย์เหมือนกันนะจืดหรือไม่จืด อืม อันนี้ไม่จืดมากนะมันมีกลิ่นผลไม้เบาๆอ่ะ ทุกอย่างศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันนี้มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้จืดอ่ะ ชื่นใจเลยอันซ้ำนี่กินแล้วแบบหล่อเลยใช่ไหม <laughs> มาดูขนมกันดีกว่าเริ่มจากอันนี้ก่อนนะปาร์ตี้ อันนี้ที่ร้านแม่ไม่มีแล้วก็ยังไม่เคยกินรสนี้เลยนะมันคือรสปังพริกเผาหวานเวอร์เออมันใช่อันนี้คือข้างหลังเขาเขียนมาเป็นแบบนี้ <laughs> ลองดู เฮ้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบมีการเผามานิดนึงด้วยหรือเปล่า อืมรสชาติดีอะ พริกเผาคือมันออกแบบกลางๆนะไม่ได้แบบแรงมาก อร่อยดี มา ดูป็อกกี้กันบ้างเป็นรสมัทฉะชาเขียวนะจ๊ะ ชู <laughs> อย่างนี้น่ากินมากเลยนะ อืม กลิ่นมัทฉะชาเขียวเลยอ่ะ อืมดี เป็นแบบมัทฉะชาเขียวจริงๆเนาะ และอีกหนึ่งอย่างคือปีโป้กัมมี่เออลองดูอันนี้ดูรูปมันมันเหมือนจะมีไส้อะไรด้วย มาดูกันอันนี้ก็ยังไม่เคยกิน กลิ่นโคล่าคือแบบชัดมาก <laughs> เป็นเม็ดอย่างนี้วะ เหมือนจะมีไส้ แทบไม่เห็นไส้เลย แต่เป็นรสโคล่า นุ่มๆหนึบๆอืมอร่อยฟินๆโคล่า รู้สึกมันจะหวานนิดๆอ่ะ นะ ดึงๆแบบนี้ อืมฟินเราจะไปหาอะไรกินตรงตลาดเมื่อกี้อีก เราไปหาอะไรกินกันปะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะก็คือศาลเจ้าพ่อเขาสมิงนะมาดูตรงนี้มีจระเข้ด้วยอะ จระเข้เผือก ทุกคน จระเข้กลับ แล้วก็อันนี้จระเข้เขียว ดูดิดูตามันดิอย่างเหลือง แล้วก็มีลูกจระเข้ตรงนู้นด้วยนะตรงนั้นเป็นลูกจระเข้ เออครับ ทุกคนเจอเสือ เสือตัวใหญ่มา มาดูเสือเร็ว ทุกคนเห็นไหมก็คือเป็นตำนานเนาะเขาสมิงสมิงก็คือเสือนะ เดี๋ยวจะไปยืนให้ดูเทียบนะเสือท่านตัวใหญ่มาก นี่ สูงกว่าพี่อีกอะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าปะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกินกันอีกนะเพื่อนข้างหลังผมนี่คือร้านน้ำเดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำกินก่อนเดี๋ยวเอาอะไรไหมเดี๋ยวไม่กินนะเดี๋ยวผมจะไปหาน้ำกินมาดูกันว่าผมจะซื้ออะไร ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าซื้ออะไรมาบ้าง นี่คือน้ำบ๊วยทุกคน แกะบ๊วยให้ดู เห็นบ๊วยไหมเนี่ย เออ แก้วนี้ยี่สิบห้าบาท กินน้ำกินบ๊วยก่อน อืม ฟิน เปรี้ยวๆชื่นใจ แล้วก็อันนี้สิบห้าบาท คอนเฟลกเหรอ มีลูกเกดด้วยนะ เขาอยู่ร้านเดียวกันเราก็เลยหยิบมาด้วยเห็นมันน่ากินดี มันเหมือนเคลือบ น้ำผึ้งไหมเนี่ย อันนี้มีลูกเกดด้วยนะ แล้วก็สีเขียวนี่น่าจะเป็นถั่วไหม อีกสองอย่างที่ซื้อมานี่ ข้าวโพด ข้าวโพดหวาน แล้วก็แตงโม แตงโม แตงโม แตงโมนี่เราจะเอากลับไปกินที่บ้านนะ แต่ว่าให้ดูลูกมันก่อน คือมัน <laughs> มันกลมมากอะทุกคน ลูกละยี่สิบห้าบาท ลืมถามเขาว่ามันคือพันธุ์อะไรอะ ดูดิ อันนี้สามสิบบาทนะ สองอัน ก็ตกอันละสิบห้าบาท ดูสิ ว้าวมาก กินแล้วนะ มีคำถาม เวลาเพื่อนเพื่อนกินข้าวโพดอ่ะ กินตรงนี้ก่อน หรือกินตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกินตรงไหนก่อน
ได้หมด
หรือบางคนกินตรงกลางก่อน
แล้วแต่
แล้วแต่ หวานไม่มาก หวานแบบกำลังดี เขาชุบน้ำมาให้ก่อนแล้วด้วยนะ
น้ำตาล
น่าจะเป็นน้ำตาลนะ ขนาดเขาชุบมาแล้วนะ ก็ยังรู้สึกว่าไม่หวาน แต่กำลังดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชุบมันน่าจะจืดไปเลย ฝนตก ฝนตกนิดนึง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลาไปด้วยคลิปปอกแตงโมเลยแล้วกันนะ แตงโมที่เราซื้อมา นี่คือเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว ผมไม่มีเม็ดหรอ ไร้เม็ด ว้าว เม็ดน้อยมาก ช่ำๆ